สัมผัสระหว่างเพศที่เราต้องการอาการอย่างนี้ไม่ปรากฏในจิต มีความรู้สึกว่ารูปก็ดี
กำแพงเพชรพี่
รูปสวยไม่โกหก
ทุกอย่าง
เดี๋ยวก็พัง
ทุกอย่าง กลับไหนนะพี่
เสียงเพราะไม่โกหก
ฮะ
จะพี่จะไปที่ไหนนะ
ไอ้เสียงเพราะๆเนี่ยไม่มีหรอก
ผมจะ ไปเรื่อยๆพี่นครสวรรค์
วันนี้เราได้ฟังเสียงหวานหวานชื่นใจ อารมณ์ใจพูดจา ดีสลัดสลวยช่วยให้มีความสุขในนี้ไม่ดีก็จะเรื่องด่าสุข
ผมเรียกตรวจนะครับไม่รู้ว่าจะตรวจอะไร
จะไปสนใจอะไรกับเสียงที่กลิ่นก็เหมือนกัน
ครับพี่
ครับพี่
นี่จุดตรวจยาเสพติดนะครับเดี๋ยวพี่รบกวนเอาใบขับขี่บัตรประชาชนใบหนึ่งเนาะ
กระทบจมูก เรื่องรสที่สัมผัสปลายลิ้นกับ
แล้วก็รบกวนลงจากรถหน่อยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนลงจากรถด้วย
กลางลิ้นมีความรู้สึกถึง
อืมสำนัก
ได้พี่ได้
คน ไปไป
นี่วิ่งมาจากไหนครับพี่ชาย
การสัมผัสร่างกายซึ่งกันและกันทุกสิ่งทั้งห้าบนกายไม่ได้สร้างความสุขไม่ได้สร้างความทรงตัว
ผมเรียกตรวจเยี่ยวนะครับ โอเคพี่
ขออนุญาต
เดินทางมาจากไหนครับพี่
มาส่งของพี่
ก็เดี๋ยวเสียเวลาสักครู่นะพี่
พี่เดี๋ยวให้เขาเจ้าที่ค้น
เดี๋ยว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 ขออนุญาตเจ้าที่คนตัวก่อนนะ
ตัวเลยนะครับ
โอเคครับผม
ส่งที่ไหนอะพี่
อ่า ข้องคุยข้องคุยอะไรเนี่ย
ของขู่
ของผง
อ่า
แล้ววิ่งมาจากไหน
อ๋อ
ผมมาจากนนทบุรี
โอเคไหนเขาดูหน่อยนะครับ
อ๋อเสียเวลาหน่อยเนาะพี่เดี๋ยวขออนุญาตดูในรถหน่อยนะ
พี่ผมให้ผมให้ดูทีละคนนะ
ได้
โอเคครับผม
อ่าเดี๋ยวพี่เจ้าของก็ต้องดูด้วยอยู่แล้ว
เอ่อดูดูเลย ครับผม ตรวจเลยพี่
พี่วิ่งอะไรนะพี่ ปกติวิ่งอะไรครับ
ทุกอย่างพี่
เปิดกระเป๋าให้ผมดูหน่อย
เปิดเลยพี่ เปิดเลยครับผม
ครับ พี่มีบัตร ใบขับขี่ไหมพี่
เดี๋ยวทำบันทึกไว้เนาะว่าตรวจค้น
โอ้ยผมรักน้ำด้วยหาย
โอเคครับผม
พี่ทางนี้พี่พี่ทางนี้
ครับผม เดี๋ยวรอก่อน
วิ่งเยอะมาพี่เลย
นี่ทำอะไรเนี่ย
เยี่ยวเลยใช่ไหมพี่
เดี๋ยวลองส่งให้ด่านมา
ขอกินน้ำก่อน ผมมันแยกแป๊บทำนี่ทำไม
พี่เขียนเหรอ อันนี้อันนี้นี่เอามาตรวจมาตรวจตรวจเดี๋ยวเขียนใบนี่ให้เขาด้วย
แป๊บหนึ่ง
พี่ทำอะไรเอาแก้วไปยัง
มาแล้ว
ฮะ
วิ่งผ่านเส้นนี้ประจำปะเนี่ยพี่
ผมวิ่งประจำนะพี่สายเหนือ
เหรอ
ลงใต้
ไม่คุ้นหน้าเลย
แล้วเขียนมาก่อน
อย่างนี้รู้ผมเปลี่ยนพี่แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่รู้ว่าถ้าเห็นเห็นหน้าผมเมื่อกี้ถ้าทำผมเสียหายผมฟ้อง ไม่ได้กลัวเหมือนกัน
พี่นี่ด่านนะตรงนี้มัน
จุดตรวจยาเสพติดพี่
จุดจุดยาเสพติดใช่ไหมของของสภอะไรพี่ตรงนี้
ใช่ ขานุวรัตบุรีพี่
ขานุ
อืมใช่
อ๋อครับผม
มีอะไรไหมพี่
เปล่าเปล่าพี่ถามไม่เคย
ตรวจไปพบนะพี่เดี๋ยวปัสสาวะเททิ้งนี้แล้วก็ถ้วยทิ้งถังขยะนะพี่เนาะแล้วก็เดี๋ยวเซ็นบันทึกข้างหน้านะ
อันนี้
จะถามอะไรพี่จะถามอะไรฮะเดี๋ยวจะถาม
ทำไมต้องเซ็นด้วยพี่
ก็
เป็นเป็นหลักฐานว่าเข้ามาที่ด่านแล้วได้การ
ผม ผมตรวจค้นพี่ไปไงผมก็ต้องทำเอกสาร
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ผมตรวจค้นผมต้องทำเอกสารไง
ไม่ไม่ไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรครับ
ไม่ผมผมตรวจค้นผมต้องบันทึกเอกสารไว้
ไม่ผมผมไม่ผมไม่เชื่อ
ฮะ
ผมไม่มั่นใจ
อ่านมาอ่านราย
ไม่
ก็อ่านดิครับพี่พี่อ่านเองเลย
ละเอียดสิ มาอ่านรายละเอียด คืออย่างนี้ผมตรวจค้น
ไม่ไม่ไม่พี่ผม
ผมตรวจปัสสาวะแล้วผมต้องอันนี้
ไม่ไม่ ผมผมไม่มั่นใจ
ขั้นตอนระเบียบไม่มั่นใจหมายความว่าไงพี่
ผมไม่มั่นใจขั้นตอนของพวกพี่
เอ้าพี่ก็มาอ่านมาอ่านข้อมูลสิ
พูดดีๆนะพี่ระวังหมิ่นประมาทนะครับ
เอาผมไม่ได้หมิ่นประมาทเพราะผมไม่มั่นใจ
ไม่ก็มาอ่านมาอ่านมาอ่านพี่พี่ไม่อ่านเนาะ
ไม่พี่ผมผมไม่ผมไม่ลงดีกว่าผมไม่นั่นดีกว่า
เขาก็อ่านให้
ลืมบันทึกลืมบันทึกลืมนี้ป่ะ
โอเคแล้วพี่ผมเดี๋ยวผมไปนะ
เฮ้ยพี่
ฮะ ต้องลงก่อนต้องลงข้อมูลก่อนผม
พี่อ่านดูก่อนได้พี่
ทุก ทุกคนที่ผมตรวจผมต้องลงข้อมูลในระบบเข้าใจไหมพี่ พี่ก็มา
ไปตามตามปกติอ่ะพี่ต้องอ่ะให้ผมอ่ะเซ็นก่อนเอกสารก่อนแล้วค่อยส่งไปไปตรวจอันนี้พี่ให้ผมตรวจก่อนแล้วค่อยไม่ลงมันเป็นไปไม่ได้พี่ตามเด็ก
อย่างนี้ ไอ้เรื่องที่ส่งส่งตรวจเนี่ยคืออันนั้นคือตรวจโรงพยาบาล
กฎหมายอ่ะ นั่นแหละพี่
อันนี้คือตรวจเบื้องต้น
ครับผมถ้า
พี่พี่อยากเสียเวลาไปตรวจโรงพยาบาลเหรอ ผม
เอาผมก็เยี่ยวให้แล้วไง พี่ก็ต้องส่งไปเถอะ
ไม่ใช่อันนี้ทำบันทึกเก็บเป็นผลการปฏิบัติเนาะอันนี้อันนี้ให้เข้าใจ
ก็ก็ไหนก็แล้วพี่ถ้าถ้าผมตรวจผมตรวจผมตรวจแล้วไม่มีอะไรผมก็ไม่เซ็นก็ได้ผมก็ไปก็ได้พี่ก็ต้องปล่อยผมไปเด็
ไม่ใช
ผมก็ปล่อยไปอ่ยู่แล้วแต่พี่พี่พี่เข้าใจผิดตรงที่ว่า
ก็ว่าผมพี่พี่เข้าใจว่าว่าผมไม่อยากเซ็นผมไม่
อย่างนี้ ไอ เอาไม่เซ็นไม่ไม่
นี่
มั่นใจ
เซ็นก็ไม่เป็นไร
ผมจะอธิบายให้อันนี้ทำบันทึกไว้เป็นหลักฐานว่าพี่เข้า
อ่า
ไม่
มาตรวจแล้วไม่พบ
เออไม่ก็ ไม่เซ็นแล้วก็ไม่เป็นไรพี่ผมก็ผมว่าผมไม่เป็นไรอ่า
ไม่ไม่เซ็นไม่เป็นไรเราเราเราเอาข้อมูลไว้เฉยว่าเราตรวจแล้วครั้งต่อไปเขาผ่านมาเราจะได้ไม่ต้องตรวจเขา
อ่า
เออแค่นั้นเอง
หรือนานๆที่จะตรวจ เอกสารที่ผมเซ็นเนี่ยเพื่อผมจะได้ลงข้อมูลว่าเคยตรวจพี่
ครับผม
ครั้งต่อไปผมจะได้รับทราบว่าเคยตรวจไปแล้ว
แล้ว โอเคพี่แต่ว่าผมไม่ยินยอมเซ็นอ่ะ
เข้าใจไหม เอาไม่เซ็นก็ไม่เป็นไรแต่ผมจะเขียนข้อมูลไว้ลงระบบแค่นั้นเองมันเสียหายอะไรอ่ะ
อ่าโอเค ครับผม อ่า
มันเสียหายอะไรไหมครับ
ก็ไม่ได้เสียหายเพราะผมมา
อ่ะโอเคงั้นผมก็จะเขียนลงไว้ข้อมูลไงผมจะได้ลงระบบผมว่าผมได้ตรวจที่ไปแล้ว
พี่ต้องลงก็ได้เพราะว่าผมไม่ยินยอมไม่เซ็นผมว่าผมว่าผมไม่เซ็น
ไม่ลงได้ไงมันเป็นขั้นตอนของผมอ่ะมันเป็นขั้นตอนของผมไง
ไม่เขาก็แล้วแต่พี่เพราะผมไปแล้ว
เอา เอาเอา
ตรวจตรวจผมก็ผมตรวจผมก็ยินยอมไม่ตรวจแล้ว
ไม่ใช
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาแจ้งบัตรประชาชน
่
ใบขับขี่อะไรผมก็ให้ดูแล้ว
พี่ก็ฟังผมก่อนพี่พี่
เดี๋ยวพอดูชื่อผู้คุมด่านหน่อยนะครับ ขอดูชื่อผู้คุมด่านหน่อยพี่
คืออะไรนะพี่
ร้อยตำรวจเอกวิชัยวิรัตนะครับผมวิรัต
อืม
เนี่ยถ่ายไว้ตรงเนี้ยแต่ผมอธิบายอย่างนี้ตรวจเสร็จขั้นตอนเสร็จเดินทางต่อครับ ไม่มาเดินเละละขวางการปฏิบัติหน้าที่เขาอย่างนี้
ครับอันนี้ผมไม่ได้ดูขวางพี่ผมหยุดนี่นี่ผมหยุดเดินอยู่นี่
เดินพี่
เข้าใจไหม
เนี่ยตอนเนี้ยตรวจเสร็จแล้วก็เดินทาง
โอเค
มาเดินเละละขวางทางเขา
ผมขวางทางไงพี่
เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยว
รถคันอื่นจะเข้ามาตรวจรถคันอื่น
จะเข้า
เมื่อกี้ไม่ฟังอธิบาย
จะเข้ามาตรวจ คุณ
อ่า
แล้ว
ตรวจธุระของคุณยัง
เดี๋ยวพี่ก็ให้ผมไปได้พี่พี่เดินมาตามผมทำไมอ่ะ
ก็ไปสิ
เออ
ก็ผมจะให้ตามพี่ไปไง
ครับผม
มันเป็นวิดีโออยู่แล้ว
คุณไม่เดินทางต่อแล้วรถคันอื่นมันจะเข้าตรวจได้ไหมครับ
เอาแล้วพี่เรียกผมทำไมอ่ะ
ถ้าคุณเดินไปจุดนู้นน่ะ
อ้าวผมก็ไปเดินดูดู
โอเคพี่
คุณหนังเป็นไงอ่ะพี่
ไป
โอเคโอเคโอเคเดินทาง
ไปเดินทางครับเดินทางครับไป
ครับผม
โอเคแบบนี้ก็เดิน
อ่า